ใช่ไหมอาจารย์
ยังไงก็สู้สมัยก่อนไม่ได้หรอก
เอ้
สมัยก่อนมันยากกว่านี้เขานักมวยก็เลยต้องหนักกว่านี้ป่ะ
สมัยทุกวันนี้มวยรู้มากมวย
ไม่แต่
แต่ทีนี้ก็ถอยแล้ว
สมัย
นั่นเนี่ย คือเห็นราคามาก็
เออถอย
เอาละเออคุมละ
แต่ดูแล้วยังไม่ชนะอะไรเขาหรอกแต่ถอยแล้ว
อืม
ไม่ดี
อืมตัวนี้อาการดีแน่นอน
อืม
เออ
ไม่รู้ยังไม่โดนเดี๋ยวโดนก่อนบนทีรู้
ติดตามเราคนเดียวนะ
<laughs> ไม่มีตู้กสิกร ใช่ เออมันไม่ใช่ตู้กสิกรไงมันเป็นตู้ มันไม่ใช่กสิกรนะพี่
ยกสี่
นะนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก่งกาจ
ครับผม
ไอ้บอกอีสานรู้เรื่องบ่
รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องแต่ขอพูดไทยนะฮะ
อ่า
<laughs> ขอพูดภาษากลางกันคนดูส่วนใหญ่เราเป็นภาษากลาง
ครับ
เก่งกาจวันนี้ เจอกันอีกแล้วรอบสองใช่ไหม
ใช่ครับ
ไฟต์ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงฮะ
ไว้ก่อนหน้านี้ก็ชนะมาครับ
ชนะมาเล่นยังไงอาวงอาวุธ
เดินเตะเดินต่อยได้ยกสี่ครับ
ยกสี่ได้ตอนแรกก็คู่ขี้นะ
เดินทำ
อ่าคู่ขี้
ตอนแรกเหมือนจะเป็นรองเขาด้วยครับ
ใช่
ครับ
นะครับเขาก็โอ้เขาเสียดายเขาบอกเขาเสียดายมากเขาอยากแก้มือ
ครับผม
เราก็เอาเลยแก้ก็แก้
ครับ
นะครับไฟนี้เรารู้ตัวกี่วันครับเก่งกาจ
รู้ตัวก็ประมาณสามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์แสดงว่าก็ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าก็ก็ถือว่าปกติอะสามอาทิตย์นะครับ
ครับ ครับผม
แล้วฟิตซ้อมอัดเลยหรือเปล่าตั้งแต่รู้ตัวหรือยังไง
รู้ตัวก็ซ้อมอัดเลยครับ
รู้ตัวก็อัดมาเลยนะครับโอ้ยเจอผู้นี้อีกแล้วเอาผู้นี้อีกแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
เก่งกาจ นะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้สิบแปดปีครับ
สิบแปดปีนะครับเป็นคนจังหวัด
หนองคายครับผม
เป็นคนหนองคายแต่ซ้อมที่
ชลบุรีครับ
ชลบุรีพัทยา
ครับผม ครับ
นะครับโอ้โหน้ำหนักเป็นยังไงบ้างลองชั่งยัง
ก็เกินอยู่จุดสามครับ
เกินจุดสามนะครับโอ้สบายอีกแล้ว
ครับ
ไอ้สบายหรือเปล่า
น่าจะ
<laughs> อากาศหนาวนะ
ครับ
เออที่ชลบุรีเป็นไงลดน้ำหนักกี่ปอนด์ครับวันนี้
ก็
เออไม่ลดกี่ปอนด์ลดกี่โลคุมมากี่โล
ถ้า คุมมาประมาณสี่โล
คุมมาประมาณสี่โลเนาะ
ครับ
นะครับ วันนี้เหมือนเดิมไหม
เออยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันรอดูแล้วกันนะครับเอางี้เดี๋ยวถามเราไฟนี้เรามั่นใจไหม
รอดูบนเวที มั่นใจครับ
ถ้าเป็นเทียบกับไฟท์ที่แล้วที่ยังไม่เคยชกกัน
ก็มั่นใจกว่าเดิมนิดนึงครับ
มั่นใจกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ รู้แล้วนะครับ ไฟต์นี้ใครช่วยปั้มช่วยซ้อมให้เป็นพิเศษ
ก็พี่ในค่ายครับอเล็กยอดปิติธงชัยอะไรอย่างเงี้ย
เท train อะไรเป็นพิเศษไหมไฟต์นี้จากความผิดพลาดของไฟต์ที่แล้วนะที่มันสูสีที่มันแบบหนึ่งสองสามนี่มัน มันคิดคิดหนักอะหนึ่งสองสามอะ
เขาก็เทรนให้แบบเดินเตะกล้าเตะ
กล้าเอาไฟต์แล้วยังไม่เคยเจอกันก็ยังไม่กล้าออกอาวุธเท่าไหร่
ครับรู้ให้รู้จังหวะเขาบังแข้งบังอะไรกล้าเตะกล้า
นะครับ ครับผม อ่านะครับก็เรียบร้อยครับคู่เอกผ่านแล้วเก่งกาจกับซูเปอร์แบ็คครับพูดถึงคู่นี้หน่อยแล้วกันนะครับ เอาจริงๆนะครับบอกไปก่อนอ่ะขอออกตัวก่อนผมนะครับถ้าบอกว่าเป็นมวยชอบมาชอบเก่งกาจ นะครับแต่ถ้ามวยน่าเล่นก็ต้องน่าเล่นซูเปอร์แบ็คเลยครับไฟต์ที่แล้วเนี่ยไปพลาดนะครับประมาณยกสี่ นะครับไฟต์นี้มีโอกาสได้กลับมาแก้มือครับ น้ำหนักล่าสุดของซูเปอร์แบ็คก็วิ่งครับวิ่งไปวิ่งมาขาดเลย อ่า ไปประมาณสักน่าจะร้อย ยี่สิบเก้าจุดเก้ามั้ง นะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้ส่วนเก่งกาจนะครับก็พอดีครับคุมน้ำหนักมาพอดีอ่าใต้เจออีสานครับเก่งกาจเนี่ยซ้อมที่ภาคกลางนะครับซ้อมที่เพชรรุ่งเรืองแล้วก็ ซูเปอร์แบ็คเนี่ยก็ซ้อมอยู่สสมหมายครับอ่าเก่งกาจเป็นมวยจากอ่าหนองคายนะครับซูเปอร์แบ็คนี่ผมจำไม่ได้นะครับไม่ทราบแต่เป็นมวยภาคใต้ เออน่าดูน่าชมนะครับ ผมว่าเอาตรงๆเลย ถ้าอยากสบายใจก็ควรผมผมนะถ้าผมอยากสบายใจผมน่าจะเข้าซูเปอร์แบ็กก่อน นะครับต้องดู rate ราคาด้วยอ่า เข้าซูเปอร์แบ็กไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตามเก็บเก่งกาจนะครับค่อยดูก่อนนะเก่งกาจจะเล่นยังไง นะครับแต่เอาจริงๆชอบไปชอบอยู่แล้วชอบเก่งกาจ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว คู่นี้วันนี้วันที่เก้าครับ ศึกเพชรพัชระครับ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวลงหลังเกมนะครับเดี๋ยวมาดูหลังเกมกันที่ช่อง YouTube ช่องนี้แหละครับช่อง Sor Phattanachai ครับ